ล้างกระปิดแหม อันนี้กระปิดขนม อันน้อยๆ ตาฮักดี แต่ว่ามันสิเฮ็ดหยังได้ ข้อยเสียดาย ข้อยเสียดาย นี่แหม มันสามารถทำอะไรได้บ้างนี่ กระปิดน้อย ตาฮัก ตาฮัก ข้อยก็เลยเอามาล้างไว้นี่แหม เฮ้ย มีอยู่สี่ห้าหก แนะนำมาแหน่เด้อว่ามันเฮ็ดหยังได้แน่นี่ เพราะว่ามันกล่องน้อยน่าฮัก ข้อยเสียดาย ข้อยก็ล้างไว้ ตากแดดไว้ หรือว่าผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อ บริเวณใกล้เคียงนะ <laughs> เจ้าอีกแล้ว เจ้าอีกแล้ว มันเป็นกล่องน้อยน่ารัก มันเป็นกระปิดขนม กล่องน้อยน่ารัก มันสามารถเฮ็ดหยังได้แน่เนาะ สิใส่เงินก็บ่มีเงินใส่นะ หรือว่า แนะนำมาเด้อ มันสามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ย เสียดาย เรื่องของเรื่องก็เสียดาย มันน่าฮักมากเลยนะ มันเป็นตาแพงดีคักนี่